ครับสำหรับเนื้อหาต่อไปที่เราจะเรียนนะครับก็คือ สถิตินะครับแต่จะเป็นสถิติคำนวณนะครับก็คือสถิติที่จะมีการบวกลบคูณหารนะครับก็ยังไงให้พวกเราจดในหน้านี้ลงไปในสมุดด้วยนะครับจะได้รู้เนาะว่าเราจะต้องเรียนอะไรนะครับ กล้องกล้องคนละฝั่งนะครับโอเค สำหรับสถิติคำนวณนะครับเราจะมีหัวข้อทั้งหมดสามหัวข้อนะครับก็คือหนึ่ง การวัดค่ากลางของข้อมูลนะครับการวัด ค่ากลาง ของ ข้อมูลนะครับ การวัดค่ากลางของข้อมูลคืออะไรนะ การวัดค่ากลางของข้อมูลก็คือการที่เราจะหาค่าที่อยู่บริเวณตรงกลางของข้อมูลนะครับซึ่งเราหลายๆคนเนี่ยจะเคยเรียนและตอนม สามนะครับจะประกอบไปด้วยสามตัวนะก็คือหนึ่ง ทำไมมันดับ อ่ะวิดีโอคุณหลุดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ จะไม่ตัดนะ จะยาวเลยทีเดียวนะครับ มาไหมมาไหม อ่ะมาแล้วนะครับ โอเคนะครับการวัดค่ากลางของข้อมูลเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะที่เราต้องเรียนคือหนึ่ง ค่าเฉลี่ย เลขคณิตนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน และสามครับฐานนิยม เราหลายคนนะครับคุ้นเคยกันดีกับเรื่องพวกนี้เนาะเพราะเรียนมาแล้วตอนม สามนะครับก็จะเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็จะมีเนื้อหาที่มัน advance ขึ้นนะครับอันนี้หัวข้อแรกนะครับหัวข้อที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การหาตำแหน่งของข้อมูลนะครับ การหา ตำแหน่ง ของ ข้อมูลนะครับการหาตำแหน่งของข้อมูลก็คือหาว่าข้อมูลตัวนี้อยู่ส่วนไหนของข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าครูพูดชื่อไปพวกเราอาจจะคุ้นนะครับก็คือ จะเป็นการหา quartile decile และ percentile นะครับอ่า คิว อาร์ ดี อาร์ แล้วก็ พี อาร์ นะครับอ่า Q ก็ย่อมาจาก quartile นะครับ quad ที่รากศัพท์มาจากคำว่า quad ที่แปลว่าสี่นะครับ quartile ก็แบ่งข้อมูลเป็นสี่ส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่รู้สึกหลักสูตรใหม่เขาจะตัด decile ออกนะครับ decile แต่เดี๋ยวยังไงลองลองเรียนไปดูก่อนเนาะเผื่อบางทีมันได้ใช้ในอนาคตนะครับ และเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยนะ การวัดการ กระจาย ของ ข้อมูลนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ความแปรปรวนนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเราค่อยไปเรียนลึกๆในตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บหัวข้อที่หนึ่งกับหัวข้อที่สองก่อนให้แม่นก่อนนะครับแล้วเราถึงจะไปข้อที่สามนะครับอ๋อลืมบอกมันจะมีในเรื่องของแผนภาพกล่องด้วยนะครับแผนภาพกล่องเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อที่สองนะก็คือ อ่าการหาตำแหน่งของข้อมูลนะครับแผนภาพกล่องแผนภาพกล่อง อันนี้เติมให้นะครับอันนี้เติมให้นะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนตัวแรกนะครับก็คือในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า arithmetic mean นะครับ ครูจะมีชีตนะแต่ไม่ได้แจกชีตพวกเรานะครับเพราะอะไรเพราะมันพอจดได้เนาะเราก็จะจดลงไปในสมุดเลยนะครับ อ่ะมีใครยังจดไม่เสร็จไหมฮะอ่าจดหน้านี้ลงไปในสมุดพวกเราด้วยนะลูก ก็หนึ่งเรียนอะไรสองเรียนอะไรสามเรียนอะไรนะครับจะได้รู้นะว่าเราเรียนถึงไหนแล้วเนาะ อ่ะถ้าจดไม่ทันพอสไว้ก่อนนะครับถ้าจดทันแล้วถ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปหน้าต่อไปนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเขาจะมีสูตรอยู่ครับนักเรียนจดสูตรลงไปหน่อยนะ ครูเขียนต่อจากตรงนี้ดีกว่านะไม่ได้ใช้ iPad นานนะ เพราะว่าส่วนไหนก็สอนในห้องครูก็เขียนกระดานเนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักคำว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะ ค่าเฉลี่ยคือการ หาว่าข้อมูลในกลุ่มนั้นน่ะมันประมาณไหนนะครับเช่น อายุโดยเฉลี่ยของนักเรียนในห้องนะครับอายุโดยเฉลี่ยของนักเรียนในห้องเราก็อาจจะพอเดาได้นะว่าเอ๊ะห้องเราเนี่ยอายุเฉลี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ดูยังไงก็ดูจากการสังเกตเนาะอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอายุสิบเจ็ดปีกันใช่ไหมครับสิบหก สิบเจ็ดปีกันนะครับก็อาจจะ สามารถอนุมานได้นะครับว่าอายุเฉลี่ยของห้องเราประมาณสิบเจ็ดปีนะครับ โอเคไหมครับแล้วจะหาแบบจริงๆตรงๆยังไงนะครับจริงๆเขามีสูตรอยู่นะครับสูตรเขาจะแบ่งออกเป็นสองสูตรนะครับก็คือสูตรประชากรกับสูตรตัวอย่างนะ อ่าสูตรกลุ่มประชากรนะครับสูตรกลุ่มประชากรเนี่ยเขาจะว่ามิว เท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย n นะครับ n จะเป็น n ตัวใหญ่นะมิวคืออะไรมิวจะไปคล้ายตัว u อะครับนักเรียน เป็นตัว u ผสมตัว m นะครับอ่าเป็นแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของจอมมันบูในดราก้อนบอลนะ ส่วนตัวนี้เราเรียกมันว่าซิกมา x นะครับซิกมาเราเจอในฟิสิกส์แล้วเนาะมันคือเรื่องของผลรวมนะครับ x ก็คือข้อมูลนั่นแหละนะครับดังนั้นซิกมา x ถ้าแปลง่ายๆตรงๆมันก็คือผลรวมของข้อมูลนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเขียนคำอธิบายก่อนนะครับคำอธิบายตัวแปรมิวคือ ค่าเฉลี่ย เลขคณิตนะครับมิวคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตซิกมา x คือ ผลรวม ของ ข้อมูลนะครับผลรวมของข้อมูลนะและ n คือ จำนวนข้อมูลนะครับคือ จำนวน ข้อมูลนะครับอ่าเสร็จแล้วนะ ต่อไปนะครับ มันมีอีกกลุ่มหนึ่งเราจะเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับอ่ากลุ่มตัวอย่างเขาก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะนักเรียน จริงๆอ่ะมันคำนวณเหมือนกันนะครับมันคำนวณเหมือนกันแต่ว่าตัวแปรจะไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือซิกมาไม่ใช่ซิก x bar นะครับอ่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสัญลักษณ์ x bar ตอนม สาม นะครับที่เราเรียนเรื่องสถิติเนาะ สูตรจริงๆเขาจะบอกว่า x bar เท่ากับ ซิกมา x เหมือนกันเลยนะครับและส่วนด้วย n แต่ n ตรงนี้จะเป็น n ตัวเล็กนะครับให้รู้ว่าอ๋อ มันคือจำนวนของกลุ่มตัวอย่างนะ ก็ประมาณนี้นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนจดสูตรลงไปก่อนนะครับในสมุดนะอ่ะเดี๋ยวครูจะตรวจนะครับว่าพวกเราเขียนสูตรไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เขียนสูตรนะครับบางทีเราจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ โอเคนะครับมาดูตัวอย่างข้อแรกนะครับ ให้นักเรียนหาค่าเฉลี่ยของเลขต่อไปนี้นะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนักเรียนจด หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยนะ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยตัวเลขมี ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับอ่ะทำยังไงเวลาทำนะเราก็จะจับข้อมูลมาบวกกันนะครับจับข้อมูลมาบวกกันได้อะไรก็จะได้เป็น มิวนะครับแทนสูตรก่อนนะลูกซิกมา x ส่วนด้วย n นะครับ มิวเราก็จะเท่ากับซิกมา x คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นห้าบวกเจ็ด บวกเก้าบวกสิบนะครับบวกสิบเอ็ด แล้วก็บวกสิบสองนะ ส่วนด้วย n ครับ n n เรามีข้อมูลกี่ตัวนะครับเราก็นับเลย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีข้อมูลอยู่หกตัวนะครับดังนั้นเราก็จะหารด้วยหกครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราคิดเลขแล้วถูกไหมฮะ คิดเลขออกมาได้นะครับได้อะไรมิว เท่ากับ เดี๋ยวจับคู่บวก เป็นยี่สิบเนาะ เป็น สิบห้านะครับ สิบห้าบวกสิบสอง สิบห้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดเป็น สามสิบสี่นะครับเป็นห้าสิบสี่นะครับ ส่วนด้วยหก มิวเราหรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ก็คือห้าสิบสี่ส่วนหกหรือเลขเก้านั่นเองนะครับข้อนี้ก็มิวเท่ากับเก้านะครับมิวเท่ากับเก้านะข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับข้อสิบสองอ่ะข้อ หนึ่งจุดสอง พูดผิด ข้อ หนึ่งจุดสอง ก็ให้ข้อมูลมาเหมือนเดิมเลยนักเรียนก็จะมียี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบแปดนะเวลาทำเราก็มิว เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n เหมือนเดิมนะครับมิวเท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n นะ มิวเราก็จะเท่ากับยี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบหกนะครับบวกสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดบวกสิบแปดนะอืม แล้วก็หารด้วยอะไรแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับอุ้ยทำไมมันเบี้ยวล่ะ แบบนี้แล้วกัน ข้อมูลมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ เรานับดูแล้วมีเจ็ดตัวดังนั้นมันก็จะหารเจ็ดนะ หารเจ็ดนะครับอ่ะก็ไปลองคำนวณดูนะครับอ่ะเอายี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบหกบวกสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดบวกสิบแปดนะครับแล้วก็หารด้วยเจ็ด ก็จะได้คำตอบออกมานะครับอ่ะก็ตอบให้ครูด้วยนะว่ามิวคือเท่าไหร่นะครับในสมุดพวกเรานะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูข้อสองกันนะครับถ้าจดไม่ทัน pause ไว้นะลูกนะ pause ไว้แล้วอย่าลืมตอบ หนึ่งจุดสอง ด้วยนะ อ่ะข้อสองนะครับเขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมีแปดจำนวนนะครับถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้นะ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า ผลบวกของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ มาดูก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรนะครับอย่าลืมเขียนโจทย์นะนักเรียนอ่าเวลาทำเขียนโจทย์ด้วยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมีแปดจำนวนนะครับแสดงว่าตรงเนี้ย อ่า n เราก็จะเท่ากับ แปดนะครับ n เราเท่ากับแปดนะ มีอะไรอีกนะครับก็มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเขาให้มาแหละอ่าเขาให้มาแหละเขาให้มาแล้วนะครับก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแสดงว่าตรงนี้ครับคือมิวนั่นเองนะมิวเราเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เขาถามหาผลบวกของข้อมูลนะครับผลบวกของข้อมูลหรือผลรวมของข้อมูลเนี่ยมันคือตัวแปรอะไรครับอ่านักเรียนตอบเลยนะครับตอบออกเสียงมาเลยนะครับผลบวกของข้อมูลชุดนี้ผลบวกของข้อมูลมันคือตัวแปร ซิกมา x นะครับเก่งมากครูรู้ว่าเราตอบแน่นอน ซิกมา x นะครับหัดพูดไว้นะมันจะได้ชินปากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิกมา x นะ ก็ไม่มีอะไรมากแทนค่าลงไปแล้วก็แก้สมการออกมาเนาะ มิวเราเท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n นะครับ มิวเรารู้แล้วใช่ไหมอ่ารู้แล้วนะว่ามิวเราคือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า เท่ากับ ซิกมา x หารด้วย n n เราก็รู้แล้วว่ามีข้อมูลอยู่แปดตัวนะครับ n เราเป็นแปดเนาะ แก้สมการครับ สิบเอ็ดจุดห้า คูณแปด เท่ากับ ซิกมา x ซิกมา x เราเท่ากับเท่าไหร่ไปตอบมานะครับ โยนให้เป็นภาระพวกเราอีกแล้วหนึ่งข้อนะครับอ่าลองไปทำมานะลองไปทำมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถึงข้อสี่นะวันนี้พวกเราจดให้เสร็จถึงข้อสี่ แล้ววันศุกร์ครูจะตรวจนะครับใครใครไม่ทำไม่เสร็จไม่ได้ลายเซ็นนะนักเรียน เพราะเดี๋ยวครูจะเก็บลายเซ็นละเพราะว่าเดี๋ยวครูต้องให้คะแนนก่อนมิดเทอมพวกเรานะครับ ข้อสามครับเขาบอกว่าน้ำหนักของนักเรียนห้าคนเป็นดังนี้นะก็คือ สามสิบจุดสี่ สี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ สามสิบสองจุดหก สามสิบสี่จุดห้า แล้วก็ สามสิบแปดจุดหก กิโลกรัมนะ ถ้าทุกครั้งที่ชั่งน้ำหนักเนี่ยเครื่องชั่งเขาจะบอกเกินจริงมา ศูนย์จุดสอง กิโลนะครับจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต น้ำหนักจริงๆของนักเรียนทั้งห้าคนข้อนี้ทำไงนะครับข้อนี้ให้เราดูก่อนว่าข้อมูลเขามีกี่ตัวนะข้อมูลเขามีห้าตัวนะครับแสดงว่าข้อนี้ n เราเป็นห้านะ ได้ละตัวแปรแรกนะครับ n เราเท่ากับห้านะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยมันเกินจริงไป ศูนย์จุดสอง ถูกไหม ศูนย์จุดสอง แสดงว่าข้อมูลจริงๆของเราที่เราจะต้องเอามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจริงๆเนี่ยมันใช่ข้อมูลตรงนี้ไหม อ่ามันใช่ไหมฮะมันเกินจริงมา ศูนย์จุดสอง ทำไงถึงจะเป็นน้ำหนักจริงๆล่ะ ในเมื่อที่ชั่งออกมาเนี่ยมันคลาดเคลื่อน เราก็จะเอาน้ำหนักไป อ่าน้ำหนักที่มันเกินเนี่ยไปลบออกเราก็จะได้น้ำหนักจริงๆใช่ไหมครับอ่าอย่างอันแรก ชั่งออกมาเป็น สามสิบจุดสี่ เนี่ยถามหน่อยว่าน้ำหนักจริงๆก็คือเท่าไหร่ เราก็เอา สามสิบจุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับเราก็จะได้น้ำหนักจริงๆแล้วมันก็คือ สามสิบจุดสอง ถูกไหมครับอ่ามันคือ สามสิบจุดสอง นะ อ่า แล้วเราก็จับมันมาบวกกันครับจับทุกตัวมาบวกกันเลยนะครับ สามสิบจุดสอง บวก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะเราลบ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ลบด้วย ศูนย์จุดสอง นะเพราะว่ามันเกินจริงมาใช่ไหมฮะมันจะเหลือแค่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดสอง อ่าผิด สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับโทษที อ่าบวก สามสิบสองจุดสี่ ใช่ไหมครับทำไปก่อนเลยก็ได้นะครับทำไปก่อนเลยไม่ต้องรอทำพร้อมครูนะ บวก สามสิบสี่จุดสาม ใช่ไหมครับหักออก ศูนย์จุดสอง และอันสุดท้าย สามสิบแปดจุดหก ก็หักออก ศูนย์จุดสอง มันก็จะได้เป็น สามสิบแปดจุดสี่ นะครับจับห้าตัวนี้มาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ จำนวนข้อมูลก็คือห้าครับอ่าก็หารด้วยห้านะครับ คำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบจริงๆข้อนี้นะครับ ฝากไปทำนะฝากไปทำนะครับ ขอเขียนซิกมาสวยๆหน่อยข้อที่แล้ว นี่ โอเคนะครับอย่าลืมใส่หน่วยนะครับเขาหนักเป็นกิโลกรัมดังนั้นเราก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมด้วยนะ อ่ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับไปตอบมานะครับไปตอบมาเย่ อ่ะโอเคนะครับใครจดไม่เสร็จแม้กระทั่งจดโจทย์ไม่ทันนะครับเขียนไม่ทันนะครับพอดไว้ก่อนนะอ่ะ ใครเสร็จข้อสามแล้ว พอดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็จดโจทย์ข้อสี่ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาพวกเรานะ ข้อสี่แล้วครับ ข้อสุดท้ายแล้ว <coughs> เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมี ยี่สิบ จำนวนนะครับ เรารู้เลยว่าตรงนี้คือ n นะอ่ะ n เรานะครับ เท่ากับ ยี่สิบ นะลูกอ่า n เราเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่าบอกไปแล้วด้วยว่ามิวเราคือ สี่ นะครับอ่ามิวเราคือสี่นะมิวเราคือสี่ ต่อมาพบว่าอ่านข้อมูลผิดไปนะครับอ่ะแสดงว่ามิวที่เมื่อกี้มิวที่เท่ากับสี่เมื่อกี้เป็นมิวที่มันผิดถูกไหมครับอ่าเขาบอกว่าอ่านข้อมูลผิดไปสองจำนวนนะครับมิวตรงนี้มันต้องเป็นมิวที่ผิดนะ อ่านข้อมูลผิดไปสองจำนวนคือ ศูนย์จุดแปด อ่านเป็น แปดจุดศูนย์ นะครับข้อมูลเพิ่มมาเยอะมากนะครับอ่าเกินมาเยอะมากถูกไหม ข้อมูลเกินมาเยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเอาข้อมูลจริงๆเนี่ยเราต้องลบออกใช่ไหมครับอ่ะค่อยว่ากัน อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็คือ สามจุดศูนย์ เป็น ศูนย์จุดสาม ข้อนี้คือคือหายไปเลยถูกไหมครับขาดไปเยอะมากเหมือนกันนะครับจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องนะก็คือหามิวทำไมครับ หามิวถูกนั่นเองนะ มิวถูกนะครับการที่เราจะทำได้เนี่ยเราก็ต้องตั้งสูตรก่อนนะ มิวผิดอ่ามิว ผิดนะครับจะเท่ากับ ซิกมา x ที่มันผิดนะครับ หารด้วย หารด้วย n นะครับ n มันไม่มี n ผิดนะอ่ะ n เรามียี่สิบจำนวนเท่าเดิมนะครับดังนั้นไม่มี n ผิดนะ โอเคนะครับมิวผิดเรารู้แล้วว่ามันคือสี่นะครับ อ่า n เรารู้แล้วว่ามันคือยี่สิบนะครับครูจะแทน n ตรงเนี้ย ด้วยยี่สิบนะครับแทนด้วยยี่สิบเสร็จปุ๊บก็ย้ายขึ้นไปคูณกับมิวที่มันผิดนะครับก็กลายเป็นสี่คูณยี่สิบเดี๋ยวเขาเขียนแบบ ย้ายข้างไว้เลยนะ เท่ากับ ซิกมา x ที่มันผิดนะครับอ่าสรุป ซิกมา x ที่มันผิดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบนะครับอ่าเท่ากับแปดสิบ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับอ่าใครจดไม่ทันแนะนำให้ pause ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะไป step ต่อไปแล้วนะ ทีนี้ การที่เรา เห็นซิกมา x ที่มันผิดเท่ากับแปดสิบเนี่ยทำยังไงซิกมา x หรือผลรวมของข้อมูลที่มันผิดเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อมูลที่มันถูกนะครับเราก็ต้องมาดูว่าข้อมูลเราคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ เราต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่เราต้องลบออกเท่าไหร่ถูกไหมครับอ่ะมันจะกลายเป็นข้อมูลที่มันถูกเนาะ อ่ะอย่างอันแรกนะครับข้อมูลตัวแรกเนี่ย ศูนย์จุดแปด อ่านเป็น แปดจุดศูนย์ แสดงว่าจริงๆข้อมูลมันน้อยถูกไหมแต่เราไปอ่านเยอะ แสดงว่าข้อมูลมันต้องเกินมาถูกไหมลูกข้อมูลเราเกินมาเยอะมากทำไงมันจะถูกล่ะเราก็ต้องไปลบออกถูกไหมครับอ่ะข้อมูลมันเกินมาอยู่ เจ็ดจุดสอง ทำไงมันถึงจะถูกเราก็ต้องไปลบออกนะครับ เราต้องลบด้วย เจ็ดจุดสอง นะครับเราลบด้วย เจ็ดจุดสอง นะ ไม่พอนะครับ สามจุดศูนย์ อ่านเป็น ศูนย์จุดสาม หมายความว่าไงหมายความว่าอันนี้ข้อมูลมันขาดไปถูกไหมฮะข้อมูลมันขาดไปอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับอ่ามันถึงจะครบสามเนาะดังนั้นเราก็ต้องเติมครับก็คือบวก สองจุดเจ็ด นะครับอ่าเราต้องบวกข้อมูลแล้วก็ลบข้อมูลที่มันผิดนะครับ ดังนั้นมิวอ่าซิกมา x ที่มันถูกนะ ก็คือซิกมา x ที่มันผิด ตัดออกไป เจ็ดจุดสอง นะครับก็ลบ เจ็ดจุดสอง นะ แล้วก็ลบอ่ะลบ เจ็ดจุดสอง เสร็จปุ๊บเราก็จะบวกข้อมูลที่มันขาดไปนะครับมันขาดไป สองจุดเจ็ด อ่ะเราก็จะบวก สองจุดเจ็ด นะครับอ่าบวก สองจุดเจ็ด ก็จะได้ซิกมา x ที่มันถูกแล้วนะครับ ได้ได้เท่าไหร่อ่ะก็ลองคิดเลขออกมานะครับพอได้ซิกมา x ที่มันถูก เราก็จะหามิวที่มันถูกได้นะอ่ะ มิวถูก ก็จะเท่ากับ ซิกมา x ที่มันถูกเมื่อกี้ครับที่เราหาออกมานะครับหารด้วยยี่สิบเหมือนเดิมนะหารด้วยยี่สิบเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นคำตอบนะครับตอบให้คุณหน่อยนะตอบให้คุณหน่อยนะครับไปคิดซิกมา x ที่มันถูกมาก่อนนะครับแล้วก็แทนซิกมา x ที่มันถูกลงไปในสูตรของมิวถูกนะ มิวที่ถูกเท่ากับเท่าไหร่ไปเติมมานะครับ โยนงานให้นักเรียนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่ข้อนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเราก็จะต่อข้อห้าข้อหกกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากเกือบยี่สิบนาทีเอาไว้เจอกันใหม่วันศุกร์นะครับจะตรวจสมุดนะย้ำนะจะตรวจสมุดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากสวัสดีครับ